สวัสดีทุกคนก็ได้นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นอีเวนต์นะครับทุกคนเออซึ่งเป็นอีเวนต์ที่มันได้พลุแล้วก็มันมีตัวที่มัน rare มากๆนะครับทุกคนมีประมาณ สี่พัน ตัวหรือว่า สองพัน ตัวประมาณนั้นแหละทุกคนเออให้ข้อมูลผิดก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคนแล้วไง เออซึ่งผมจะมาเล่นอีเวนต์ให้ดูแล้วผมจะมาเปิดทุกคนดูนะครับอ่าตอนนี้ไม่รู้ว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วหรือยังไม่รู้ว่าผมจะทำปกเป็นยังไงเออเพราะว่ามันเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะเปิดได้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวผมพาไปลงนะครับว่ามันเป็น rate ยังไงซึ่งถ้าเราจะเล่นอีเวนต์นะครับทุกคนมันจะมาอยู่ข้างหลังตรงนี้เลยอ่ามันก็จะมีคนแบบว่ากดเชิญหรืออะไรเงี้ยแล้วก็กดเข้ามาเถอะหรือไม่ก็ไปในดิสอะไรเงี้ยเราถึงจะเล่นอีเวนต์ได้นะครับทุกคนผมก็มาเจาะลึกแล้วกันเนาะอืมเราก็กระโดดเข้ามาเลยนะครับเราจะเล่นโซโล่ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเล่นเป็นทีมก็ได้นะครับทุกคนซึ่งผมไปเล่นเมื่อกี้คือแบบว่าเล่นอยู่ห้าคนแล้วมีคนลงแค่สองคนคือผมกับอีกคนนึงอีกสามคนแม่งยืนนิ่งคือแบบผมก็งงเหมือนกันเพื่ออะไรไปเพื่อนไปด้วยกันล่ะหวังว่าตอนนี้จะไม่เป็นอย่างนั้นนะคือพี่ย่าเขาเปิดไปประมาณสองร้อยกว่าอันปะเออแล้วเขาน่าจะได้มาตัวเดียว <laughs> ตัวที่เลเออแต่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 น่าอยู่เออที่จริงไอเลดเนี่ยมาเล่นโซโล่ได้นะครับทุกคนเออแต่ถ้าเล่นเป็นทีมจะดีกว่าอ่าอะไรประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวผมจะลงเป็นตัวปั๊มตังค์เลยละกันตัวจริงปะเฮ้ยพี่ตังนี่หว่าพี่ตังนี่ <laughs> เฮ้ยเราเจอพี่ตังว่ะทุกคนเราเจอพี่ตังเออ <laughs> ใช่ใช่ไปตังเองน้องชาย <laughs> พี่ตัง เฮ้ยพี่ตังเล่น All Star ด้วยหรอโอ้ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs> โคตรเอาถ่ายรูปหน่อยเอาได้เลยครับพี่ตังได้เลยครับพี่ตังเฮ้ยผมเจอพี่ตังว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดจัดท่าจัดท่าจัดท่าโอเคเฮ้ยเพื่อนต้นเกมให้หน่อยนะเดี๋ยวเรา late game ให้ตอนนี้นะครับทุกคนเหมือนมอนมันจะไปนะครับเออแต่ว่าเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหลังใช่ไหมเออนายต้องเป็นความหวังของบ้านเรานะที่แบบว่าจะทำให้หมู่บ้านของเราอ่ะอยู่รอดเข้าใจปะนายต้องต้นเกมให้พวกเราโอเคเดี๋ยวผมจะวางไอ้ตรงนี้เลยละกันอ่าประมาณนี้ประมาณนี้เอาแล้วใครจะกด buff ล่ะเฮ้ยตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคไอ้ข้างหลังอย่าเพิ่งกดนะ buff อะ ถ้า <laughs> ไอ้ข้างหลังกด buff นี่ นะผมบอกเลยว่าข้างหน้าจะกดไม่ได้พี่ชายมีเซนปะพี่มีอยู่แล้วน้องแค่พวกเองต้นเกมให้พี่อ่ะ late game เดี๋ยวพี่จัดให้แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกโอเคเดี๋ยวผมจะวางเป็นหนวดดำตรงนี้เลยละกันนะครับทุกคนอืมโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้หวังว่ามันจะไม่หลุดเข้าบ้านเรานะหวังว่านะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวผมไปดูบ้านตัวเองก่อนเป็นยังไงอุ้ยไหวปะเนี่ยเฮ้ยไม่น่าไหวว่ะไหวไหวปะเฮ้ยไหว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 เฮ้ยชิวไหวชิวไหวชิวไหวชิวทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะอัพตังไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเพื่อที่เราจะเอาไอเซนนะครับมาแบกเออโอเคเอาไปเอาไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆโอ้โหทำไมไอมันเยอะจังวะ ทำไมมันเยอะจังอ่ะเฮ้ยข้างหลังไอ้บ้านเราได้ใช่ไหมได้จริงๆนะคือแบบเออเออเออยังรอดอยู่เอ้ยกูเริ่มมาเอ้ยชิวแล้วชิวแล้วทุกคนชิวแล้วชิวแล้วตอนนี้ wave ที่สิบสองแล้วนะครับทุกคนเออเราต้องอัพไอตัวนี้ให้ตันนะทุกคนแล้วก็อัพไอตัวไอเนี่ยให้ได้เยอะที่สุดนะทุกคนเราถึงจะอัพไอเซนได้นะครับโอเคตอนนี้ตังมีสามแสนเราอัพไปเลยให้ตันโอเคถ้าเล่นหลายคนอ่ะมันจะเล่นง่ายมากนะครับมันก็น่าจะทุก rate แหละ <laughs> เออจริงๆเออเออเออว่ะที่พูดไปมันก็มีเหตุขมด้วยว่ะโอเคไอผมอัพประมาณนี้โอเคพอแล้วนะครับทุกคนเราจะไม่อัพเรียวต่อไปนะครับผมจะวางเป็นไอเซนตรงนี้แล้วผมก็จะอัพไอเซนนะครับให้ถึงขั้นประมาณประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนมันจะตีเป็น เอ โอ อี นะครับอ่าถ้าบอสมาหรืออะไรมาเราค่อยอัพเต็มอ่าอะไรประมาณนี้ให้มันแบบตีแบบวงรอบๆไปก่อนอ่าโอเคตอนนี้นะครับก็น่าจะชิวๆแล้วล่ะทุกคนจริงอืมชิวชิวแหละ <laughs> ชิวชิวใช่ไหมวะมันจะชิวใช่ไหมแต่ว่าผมรู้จักการที่เลือดมอนมันเยอะแล้วอืม มันก็น่าจะแบบว่าอืมเอาแบบนี้แหละเออ ให้มันตี เอ อี ไปแหละเฮ้ยแต่มอนมันหลุดว่ะทุกคนเออเดี๋ยวผมปรับไปลัดแล้วกันให้มันตีแบบว่าแนวแบบตรงอ่าอะไรประมาณนี้กดกลับมากลับมากลับมาเพื่อนกลับกลับหลังมาก่อนกลับหลังมาก่อนโอเคไอเซนผมอัพเต็มแล้วครับตอนนี้โอเคเดี๋ยวรอโคนบอสนะครับทุกคนตอนนี้ก็ทันจิโร่หรืออะไรตอนนี้น้องๆก็โอเควางได้โอเคเพื่อนสวยสวยมากเลยน้องสวยมากสวยมากเราก็วางทันจิโร่อะไรไปละกันอืมเรารอแค่โคนบอสอย่างเดียวนะครับทุกคนตอนนี้รอบอสออกมาอืมกูจะโคนทันไหมนะ เฮ้ยมันวิ่งไปแล้วเพื่อนบอสออกมาแล้วบอสออกมาแล้วเพื่อนผมโคนไม่ค่อยเก่งด้วยดิประเด็นเลยอะคือประเด็นหลักๆคือผมโคนไม่ค่อยเก่ง <laughs> คือเอาไอ้ตัวนี้ให้ตายกันไปหมดก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวเราค่อยโคนเข้าใจปะโอเคบอสมาตรงนี้แล้วแต่ว่าเรานะครับทุกคนสามารถทายบอสมันกลับหลังได้ <laughs> เฮียวไปกันล่ะกลับหลังไปน้องกลับหลังไปตัวข้างหน้าตายหมดยังอ่ะโอ้อีกเยอะเลยว่ะ อีกเยอะบอสนะครับทุกคนก็ได้มาตรงนี้แล้วผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าบอสมันต้องอยู่ในวงแล้วถึงจะโคนได้หรือว่าถ้ามันออกนอกวงปุ๊บเราจะโคนไม่ได้อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนคือแบบผมอยากให้ข้างหน้าตายให้หมดก่อนนะเออคือผมแบบเอาไงคือผมโคนบอสไม่เป็นทุกคนเออจบ <laughs> เฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ยเอ้ยหลักการโคนมันคืออะไร หลักการโคนบอสเอ้ยข้างหน้าเฮ้ยเอาให้ตายก่อนดิ ผมกลัวมันไปโคนไอ้นี่ไอ้เนี่ยเออกูกลัวจริงๆนะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยกลับหลังได้ปะกลับหลังอีกได้ปะ อีกนิดเดียวโอเคเดี๋ยวผมจะรอทฤษฎีนี้ก่อนนะครับทุกคนคือแบบว่าให้ตัวข้างหน้าตายก่อนกูโคนทันไหมเนี่ยอย่าบอกนะโคนไม่ทัน อย่าบอกนะพี่ขอโทษได้ปะแต่พี่โคนไม่ทันปั๊บ โคนปุ๊บอ่าลองลองกดลองกดนะลองกดนะลองกดนะลองกดดูลองกดดูเออเผื่อเผื่อได้เผื่อได้เผื่อได้ เผื่อได้ไหนเฮ้ยออกมาแล้วโอ้ยคนถูกด้วยทุกคนเนี่ย โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับมาแล้วครับโอ้โหตัวโคนมาแล้วโอ้ my god เฮีย ทำไมมันตัวเดียวเองวะ ที่จริงมันตั้งสองตัวไม่ใช่เหรอวะทำไมมันตัวเดียววะหวังว่าเราจะไหวนะครับทุกคนหวังว่านะ โอ้ my god เดี๋ยวผมจะบังคับตัวนี้นะครับทุกคนผมว่าผมน่าจะโคนผิดผมโคนได้แค่ตัวเดียวนะครับเราก็ต้องมาแก้ข่าวนะครับ <laughs> ด้วยการที่เราต้องมาตีนโอ้ my god เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะโอ้โหนึกว่านึกว่ามันเข้าบ้านก็ว่าอยู่มันเข้ายังไงเฮ้ย control ตัวแล้วค่อยแล้วไม่ต้องมาช่วยกันตีหน่อยดิเพื่อนเร็วๆดิเออเราโคนผิดพลาดนิดหน่อยเนี่ยเพื่อนเร็วๆดิ เฮ้ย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 ค้างอะไรเนี่ยเฮ้ยเอ้า what the ชีวิตกู ทำไมต้องมาเจออะไรอย่างงี้ด้วยวะ โอ้ โห มันคล้องทุกคนมันคล้อง โอเคเอาง่ายเลยนะครับทุกคนคือผมมีภาพให้ทุกคนดูตอนที่ผมผ่านโอเคเออประมาณนี้ทุกคนเออถ้าเราผ่านนะครับเราจะได้ของสิ่งนี้มาเห็นนะเออสมมติถ้าเราผ่านนะเออเราจะได้นี้มาประมาณนี้นะครับทุกคนเออซึ่งผมมีกี่อันเดี๋ยวไปดูกันว่ามีกี่อันโอเคทุกคนผมมีอยู่ห้าร้อยสิบเอ็ดอันนะครับทุกคนห้าร้อยสิบเอ็ดอันมาดูนะครับว่าเราจะได้ตัวดีหรือเปล่านะครับทุกคนซึ่งมีคนที่มาเชียร์แล้วด้วยนะก็คือพี่ไอพี่ย่านะครับทุกคนอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยพี่ว่าผมจะได้ป่ะพี่
ได้ได้เกลือ
ไม่ได้หรอก
ได้เกลือฮะ มาห้าร้อยสิบเอ็ดเดี๋ยวผมผมว่าผมจะเก็บไว้ดูต่างหน้าสักสิบ
พี่สองร้อยยี่สิบพี่ได้ตัวผู้หญิงราคาหลักพันถ้าเองเปิดห้าร้อยไม่ได้อะไรเท่านั้น
โอ้โหอันนี้คือไม่ได้ใช่ไหมมันต้องเป็นรูปดาวใช่ไหม
มันต้องเป็นสีชมพู
อืมอันนี้คือบาร์กี้โอ้โหอันนี้อันนี้คือเกลือใช่ไหมพี่อันนี้คือเกลือนะ
เกลือเกลือล้วน
อืมโอเคมาต่อพี่เรากดไปสองอันแล้วใช่ไหมเราไม่ได้อันนี้คือเกลือเฮ้ยพี่พี่เปิดกี่อันพี่ได้พี่เปิดกี่อันพี่ได้พี่พูดมาแค่นั้นแหละ
ไม่มีแน่ ประมาณร้อยนิดๆพี่ก็ออกแล้วอะตัวหลักพัน
โอ้ทำไมมันมันมันแบบมันเฮ้ยมันใช่ปะเนี่ยพี่มันใช่ปะเนี่ยผมไปดูได้ป่ะว่ามันเหลือกี่ตัว
ดูได้ไปดูดิเหลือเยอะ
อืมเหลือเยอะใช่ไหมเหลือเยอะใช่ไหม
แต่ว่าไม่ไม่ออกหรอก ไม่ใช่ทางนี้เปล่า
ทำไมทำไมทำไมพี่ดูถูกผมขนาดนี้ปะฮะไอ้ตรงนี้ปะ
ใช่
สามพันสี่ร้อยตัวแล้วอันนี้หนึ่งพันหกร้อยตัวเหรอหรืออะไร
ไม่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  มันต้องบอกว่าเหลือเหลือซ้ายคือเหลือพี่ให้ข้อมูลผิดปะ
อ๋อเหลืออยู่สามพันกว่าตัวโอ้โหมันออกไปแค่สี่ร้อยตัวเองลูก
แต่มันก็ไม่ออกให้เองหรอกนะ
ไอ้โอ้แค่สี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ
แต่มันก็ไม่ออกให้เองหรอก
อ๋อโอเคมันเหลืออยู่โอเคโอเคเดี๋ยวออกไปก่อนออกไปก่อนมามานี่ไงเห็นนะซาสึเกะมาแล้วเนี่ยนะพี่ไม่เห็นเหรอเนี่ยเนี่ยนะ
สรุปฟ้าหมดไม่มีหัวใจชมพูพี่
คือคือคือห้าร้อยอันนะพี่โอ้โหถ้าไม่มีหัวใจมาผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วพี่จริงๆนะโอ้โห
เดี๋ยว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 
ได้ได้เจ็ดเทพโจรสลัดเลยนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้
เฮ้ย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 
ว
เนี่ยสวยแบ็คอย่างนั้นก็ได้หกดาวอ่ะเห็นปะ
เออหกดาวใจทำ
หกดาว
หกดาวหนึ่งสอง
ตัวนี้
หกดาว
สามสี่ห้าหกหกเหรอพี่เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยไม่มีเบสซิ่ง
ตัวนี้เขาขายกันอยู่สองหมื่นกว่าบาท
อ๋อไม่ต้องพี่ผมเห็นพี่เปิดได้เยอะอยู่ในคลิปพี่อ่ะไม่ต้องพูด <laughs> มันมีมันบอกว่ามันมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์อะ
มันไม่บอกโอกาสเลย
โอ้โห แม่งออกไปสี่ร้อยตัวพี่กูหนึ่งในนั้นแล้วใครอีกวันเนี้ยออกไป โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเปิดที่นี่ดูนะครับหัวจะได้ไม่ร้อน โอ้ my god
ถือว่าเป็นนิมิตที่ดีที่มีอาจารย์ออกมาแล้ว
มา ผมไปเล่นอีเวนต์มาแม่งยืนนิ่งกันสามคนน่ะสุดยอดจริงๆเล่นอยู่สองเฮ้ยเยอะจัง
<chuckles> ปล่อยซึมเลย
สี่สองตัวแล้วแบ็คโคตรดีว่ะ
มาทำไมนักหนาวะพี่ผมไม่ต้องการ
เฮ้ย
โอ้โหตัวโคตรตึงมันตึงตรงไหนวะตอนนี้เราได้ตัวสโมกมาสองตัวแล้วนะครับแต่ว่าตัวอื่นเรายังไม่ได้มาอืมซึ่งซึ่งมันไม่น่าจะได้หรอกมั้ง
ได้
พี่ผมท้อว่ะผมท้อว่ะพี่
ตัวผู้หญิงไง
ไม่ได้กลิ่นแล้วแบ็คเริ่มมาแล้วว่ะเริ่มได้กลิ่นแล้วว่ะ
<laughs> กินอะไรวะพี่กินเกลือแล้วพี่
เห็นไหมพอเองยืนหน้านั้นนะเองได้สองตัวติดพอเอง
เห็นไหมแบ็
โอ้
ย้ายจุด
คมันอยู่ที่ location
my god แล้วแค่ชาตรงนี้
อยู่ที่ location
โอ้โห
เขา
เห็นไหม
การว่าย
ตัว
ไม่มาแล้ว
น้ำไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะครับทุกคนอย่ามานะจะเกลือคาตากุริก็จะเกลือนี่โตโรนี่ไงผมบอกเลยบนราคาผมว่านินจาเก่าจริงผมว่าได้
เกียร์ จัดไป
ทุกไสยศาสตร์เราได้ทุกไสยศาสตร์ต้องมาต้องมาจริงๆเฮ้ยสองตัวนี้มันออกบ่อยจังอ่ะเฮ้ยไม่ต้องการได้ปะออกไปได้ปะไล่ออก
มาหมด รอสิ
เลยมันอย่างละห้าสิบตรงนั้นเนี้ย
ขอไล่ออกไปไหม เฮ้ย
ผมรอร้องเพลงสโมเกอร์
บ้า ใจ
เฮ้ย
ตัวเอง
สโมก
สุดยอดเลยแบ็คมาแล้วว่ะ
มาทำอะไรนักหนาวะ
เองเองไม่มีเวลาให้ทำใจเลยอะตอนมันแบบสีพูอะ
เป็นไงพี่มาจริงๆด้วย
ผมผมลืมไงผมลืม มันต้องมีเวลาหน่อยใช่ไหมคือมันกดเพลินเกินไปไงพี่พี่เข้าใจปะคือมันกดเพลินไงมันมาประมาณสามตัวแล้วเว้ยไอ้ทโมกอะจริงไม่รู้จะมาทำไม เดี๋ยวผมจะไปเปิดโลกสองนะครับทุกคนอืมผมไม่ไหวแล้วไอ้
แย่งกันเว้ย
ตลก
โลกหนึ่งเนี่ยคือแบบมันเกลือเกินมันเกลือแบบเกลือเกิน มา โลกสองมาทุกคนเงียบเลยพวกเรา เฮ้ยจะไปไหนโอ้โหไปกดเร็วเกินแม่งเอ้ยสโมกขายทิ้ง
โอ้ยสโมก
ไม่เองดูไม่ทันหรอกถ้ามันมาเองก็อยากขายมันตัวละสี่สิบบาท
อืม แม่งเอ้ยล็อกไปตัวนี้แล้วกัน เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้
ตาม
ย
เฮ้ย
ไอ้สโมเกอร์
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่นะ
แม่งเอ
มีลุ้น้ว่า
ยเฮ้ยเฮ้ยแต่มาเปิดเรื่องสองได้ได้ได้สองตัวแล้วนะ
เออโลกสองดีจังเฮ้ย
เฮ้ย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 โอ้โอ้โอ้ไม่รู้นะไม่รู้นะ
เฮ้ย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 
มันสโมเกอร์นี่นะ
เฮ้ยแต่ดวงดีขึ้นแบ็คดวงดีขึ้น
ไม่เดี๋ยวออกโคตร เลย
พี่มันดวง
เหี้ย
มันดวงดีขึ้นก็จริงนะแต่แต่มันก็ได้แต่ตัวนั้นนะ
เฮ้ยมีโอกาสออกที่แบ็คหลายตัวเลยเนี่ย
โอ้ my god โอ้ my god พวกพี่ไม่ต้องมาให้กำลังใจผมก็ได้พี่พี่ซ้ำเติมเลย
หัวใจจะวาย
ตอนนี้นะครับทุกคนเราเหลือสามร้อยยี่สิบอันแล้วนะครับคือแบบว่าไอตัวสโมกมันมาไม่รู้กี่ตัวแล้วขี้เกียจนับละแล้วตัวแรนะครับก็ยังไม่ออกมาเลยอ่ะทุกคนอืมตอนนี้นะครับทุกคนเราเหลือสามร้อยหนึ่งอันนี้จะเป็นอันสามร้อยโอเคต่อไปนะครับทุกคนเราอย่าท้อนะครับเราอย่าท้อนะครับเพราะประขอยังอยู่ในมึงใครเนี่ยโอ้
ห้าตัว
ดูดวงมามาดูดวงผมพี่
เต็มไปหมดอะ
คือแบบตรงนั้นอ่ะมันดวงมันชั่วร้ายเว้ยคืออ่ะ
โอ้โห
โอ้
เปิดเปิดตอนนี้ดูลองเปิดตอนนี้ดู
เดินเล่นกูยังตกมาข้างล่างโอ้ my god โอเคเดี๋ยวผมจะมาตรงนี้โอเคนี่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 ที่ที่ไม่เคยมีใครมาอืมโอเคตรงนี้เลยคือตรงเนี้ยมันจะไม่มีสิ่งแบบว่าชั่วร้ายอืมมีแค่เราเนี่ยแหละชั่วร้ายแล้วก็ไม่มีสิ่งดีด้วย
เอาวะ
เฮ้ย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 โอ้โอ้ไม่ไม่มีหวังแล้วไม่มีหวังแล้วพี่
นี่มันสโมกเกอร์นี่นะ
ทำไมอะมันไม่มีหวังไรมันออกเหมือนกันเลย
เออ
ตัวนั้นกับตัวเนี้ยมันจะสีอย่างนี้เลย
เออกูขายไงกูเอาไปอัพไหม
อย่าขายตัวมันด
เฮ้ย
ี
ตัวเป็นหมื่นเลยแบ็คก็เป็นหมื่นเลยดูดิโจมตีมันอะ
เออ อืม ผมรวยแล้วเหรอพี่ผมไม่ต้องทำอะไรแล้วชีวิตเนี้ยคือผมนั่งฟาร์มขาย โอ้ยพี่ไอ้ไม่ออกจริงนะพี่พี่ได้ปะพี่เปิดได้ปะ
ออกบ่อยอยู่
ไม่ได้อ่ะ
โอ้ my god พี่จะสองร้อยอันแล้วอ่ะพี่ พี่ เออ งอมกลับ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 โลกแรกกลับโลกแรกกลับโลกแรกนะครับทุกคนตอนนี้เหลือสองร้อยหกสิบสามเราต้องกลับโลกแรกเราต้องแบบว่าทุกทฤษฎีเราต้องทำให้หมดนะครับแล้ว
เปิดแบ็ค
ไปให้สุด
การกลับไปกลับมาเราอาจจะได้ก็ได้เออคือแบบก็
รู้สึกว่า
อืมก็แบบรู้สึกว่าว่าจะไม่ได้ว่ะวันนี้
ได้มันต้องได้ดิ
เปิดดูจากเปิดก่อน
โอเคเดี๋ยวเราจะมานี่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 ที่ที่ตรงนี้เลยคือแบบแอบ
ล่าสุดเข้าตอกแล้วอะ
เออแอบไงแอบมาแล้วเนี่ยเลขโอ้โหไม่มา
มันไปทุกอย่างแล้วเนี่ยทุกกำแพงทุก
นี่สีม่วงสีม่วงลองขึ้นหลังคาสี
เพดาน
เออเออเนี่ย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 ลองเลย
ม่วง
เออบ้านสีม่วง
ลองเลยจริงมาลองเปิดเลยนะ
คลิปนี้มีกี่ทฤษฎีนะครับ
ไม่รู้ครับอะไรก็ได้ที่มันได้อะถ้ามันได้ดีคือแบบเฟี้ยวอ่ะอืม เฮ้ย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 โอ้โหยาวว่ะเฮ้
เฮ้ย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 
สโมกเกอร์ดีนะ
ยกูเกลียดขี้หน้าแล้ว
กูไม่ไหวจะตะโกนแล้วตอนเนี้ย
โอ้ยพี่ผม
กูหมดแรงจะตะโกนแล้วอะ
ตึกเฮ้ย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 อะไรเฮ้
เฮ้ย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 
สโมกเกอร์
เอา
ย
ดีนะ
เฮ้ย
จะมีแรงให้อีกกี่รอบวะเนี่ย
หลังคาม่วงมัน
โอ้โห
มันก็ให้ม่วงใช่ไหม
หลังคาม่วงนี่มันอาจจะโซน setting มานะ
มันก็ให้อยู่นะมันก็ให้ม่วงมาเยอะนะ
อืม จริงพี่มันให้มาแต่มันให้อะไรมาก็ไม่รู้พี่มันให้มามันก็ให้มาไม่สุดคือแบบขอสุดๆเลยได้ไหมเออไอตัวสโมกเมื่อกี้เอาไปขายได้น่าจะได้หมื่นนึงนั่นแหละ
เออ
เฮ้ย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 เฮ้
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
นี่มันสโมกเกอร์นี่นะ
ย ไอสโมกผมมีกี่ตัวดูดิเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหพี่เราสิบเฮ้ยแล้วนะเมื่อกี้
เยอะกว่าพี่วะ
โอ้ my god เฮ้ยมาต้องมาอันนี้ มา เฮ้ยเราเราตอนนี้เราเราหมดไปแล้วนะครับทุกคนคือคือเหลือร้อยเก้าสิบหกนะครับตอนนี้คือแบบ เฮ้ยมาต้องมาแล้วพี่ผมผมผมไม่อะไรแล้วพี่ถ้าดาวมายังแม่งละ ผมผมไม่สนใจละตอนเนี้ย คือแบบจะมาก็มาอ่ะจะมาก็มาคือไม่มาก็ไม่ต้องมาละก็คือแบบเราก็ไม่ต้องเจอกันหรอกนะจริงๆแล้วอ่ะไอ้สองตัวนั่นอ่ะ เวลาละลาละลา
จริงด้วย
ละลา มันไม่ได้จริงๆว่ะมันแบบน้ำมันดาวมามันก็ต้องแบบนิดหน่อยนะเออแม่งเอ้ยมาทั้งหมู่บ้านแล้วมึงเนี่ยแม่งกระถาเงาแยกล่าง แม่งเอ้ยใครก็ได้ไปทำกระถานี้ออกไปหน่อยดิ เนี่ยไอตัวเนี้ยที่เราอยากได้ทุกคนในตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยคือเฮ้ยมันมีวิธีการได้ง่ายๆอยู่นะเทมา
หนักไหลจัดเลย เห็นไหม
เทมาคือคือได้เลยจริงๆอันนี้เรื่องจริงเลย เฮ้ยเอาล่ะแล้วล่ะล่ะล่ะ
โอ้ย
มันไม่ชินว่ะพี่
สโมเกอร์ผมว่ามียี่สิบ
มันมันมันเป็นดาวอย่างงี้ใช่ไหมตอนที่พี่ได้อ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ดาวอย่างนี้เลยดาวอย่างนี้เลยเหมือนกัน
อ๋อดาวอย่างงี้เลยเออดาวมี
แล้วเป็นหกเป็นหกดาวอ่ะ
มันเป็นหก
ไว้เบิงเอื้อมบ่ถึง โอ้ยผมไปบ้าแล้วพี่ทุกคนจะนับคูดาวแบบว่าหนึ่งร้อยแล้วนะตอนเนี้ยคือจะหนึ่งร้อยแล้วนะหนึ่งร้อยห้าแล้วเนี่ยร้อยสาม
แบ็ค เออ
ร้อยสอง ร้อยหนึ่งโอ้โห โอเคมา ไม่ยอม อืม
เฮ้ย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 
ผมผมไม่อะไรแล้วพี่ผมไม่เคยแล้วผมผมมีภูมิคุ้มกันแล้วพี่
ยอม
ไม่ไหวจะเฮ้ยแล้วอะพี่
ผมมี
เฮ้ยมาอีก
แต่มัน
ภูมิคุ้มกันแล้วพี่
แล้ว
ผมผมแบบไม่เอาละก็คือแบบนะมาตอนนี้ก็สายเกินไปแล้วอ่ะเฮ้ยผมผมหลอกให้มันมาเฉยไม่มีหรอก
แล้วมึงเอาตอนให้น้องอ่ะ
เออพี่พี่พี่แรกไหมผมให้ตัวละสิบตัวเลย
มึงคิดว่ากูไปสุ่มอีกรอบมันจะได้ไหมพันอันกูว่ายังไม่ออกเลย
เออมันไม่ได้หรอกพี่จริงๆพี่เชื่อผมดิดูดิ
อันแดง
มึงมาทำไมนักหนานะฮะมึงมาต่อยกับกูป่ะไม่มีอะไร
เป็นรูปไว้
เฮ้ยเห็นไหมแบ็คกูเลย
อืมมันมาบ่อยเกินไปนะบางทีอะพี่
เห็นไหมล่ะมาบ่อยเกินไปแล้ววะมันเอาใจแล้วตอนเนี้ย
โอ้โหดูดิพี่
โอ้
โอ้โห
เหมือนมันมาตอกย้ำอะพี่ อืมมา
เอาอะมาแล้วอันนี้ของจริง
มาอีกตัวมามึงแยกมาแยกแยกมาเยอะๆเลยแยกเงาอะมา โอเคตอนนี้นะครับเราจะเหลืออยู่ห้าสิบอันแล้วนะครับทุกคนโอเคห้าสิบอันแล้วนะครับทุกคนอืม
จะได้สโมเกอร์อีกกี่ตัวครับ
ได้สโมกเกอร์มาด้วยกี่ตัวคือมันเยอะมากๆคือนับไม่ถ้วนใครจะเอาบ้างผมแจก
เฮ้ย
ขออยู่เงียบๆแล้ว ผมขออยู่เงียบๆแล้ว ผมไม่มีแรงเฮ้ยแล้วพี่จริงๆตอนนี้เหนื่อย มันประมาณสิบเฮ้ยยี่สิบเฮ้ยแล้วอ่ะ
เออคือแบบพวกเราก็ควรแบบอันนี้ได้แล้วนะควรรู้ <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้ครับแปดอันสุดท้ายโอ้ my god เจ็ด นับถอยหลังไปทุกคนนะครับนับถอยหลังไปด้วยกันนะครับทุกคนห้า ห้าสี่ สาม สองอันสุดท้ายครับหนึ่งโอ้โห
อาใจ ตัวเอง
กูปิดคลิปเลยเจอกันทุกคน